แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินเครื่องในตลาดนักเตะอีกครั้ง ล่าสุดมีรายงานจาก L'Equipe สื่อดังฝรั่งเศสว่า ปีศาจแดงได้ติดต่อไปยังเอเย่นต์ของโกรองแต็ง โตลิสโซ่ เพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการดึงตัวมาร่วมทัพที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ปัจจุบันโตลิโซวัย สามสิบ ปีค้าแข้งอยู่กับโอลิมปิกลียง หลังย้ายกลับจากบาเยิร์นมิวนิกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อคืนสู่สโมสรที่ปลูกปั้นเขามาตั้งแต่เยาวชน รายงานระบุว่าแม้เจ้าตัวจะยังมีสัญญากับลียง แต่ไม่ได้ปิดโอกาสการย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม ลียงยังไม่อยากปล่อยโตลิโซในตอนนี้ เพราะกุนซือใหม่อย่างเปาโล ฟอนเซกาวางแผนให้เขาเป็นศูนย์กลางของทีมชุดสร้างใหม่ แต่สิ่งที่อาจเปลี่ยนทิศทางดีลนี้ได้ก็คือ ปัญหาด้านการเงินของลียงที่น่าเป็นห่วงไม่น้อย จนเกือบทำให้พวกเขาร่วงไปเล่นในลีกเดอร์สฤดูกาลหน้า ด้วยสถานการณ์การเงินที่ตึงตัว การขายแข้งประสบการณ์สูงอย่างโตลิโซ อาจเป็นทางเลือกที่ลียงจำใจต้องพิจารณา ต้องรอลุ้นว่าแมนยูภายใต้กุนซือรูเบน อโมริม จะเดินหน้าจริงจังแค่ไหนกับดีลนี้ และสุดท้ายโตลิโซจะกลายเป็นจิ๊กซอว์ใหม่ในแดนกลางของปีศาจแดงหรือเปล่า แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ